ไหมน้องทน
Remix.
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูที่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัว พี่มีแผล อย่าแซบแลมโหเธอแลคโตบาซิลัส รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัว